สวัสดีครับ เราก็มาพบกันนะครับกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันนะครับในส่วนของตราประทับนะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับความรู้เป็นการแนะนำนะครับเป็นการพูดคุยแชร์ความรู้กันนะครับหลังจากนะครับที่ได้มีเพื่อนๆนะครับแนะนำกันมาและก็ให้ความคิดเห็นกันมานะครับรวมทั้งผมก็ได้มีการหาข้อมูลนะครับและทดลองด้วยตัวเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะได้นำมาแชร์เป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับทราบกันนะครับหรือนะครับหากมีข้อมูลอะไรนะครับที่นอกเหนือจากนี้นะครับที่ผมยังพูดไม่หมดหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตราประทับกันนะครับในส่วนของตราประทับนั้นนะครับก็จะมีอยู่หกชิ้นด้วยกันนะครับของทั้งหกชิ้นนี้นะครับเราก็จะเรียกว่ายันหยกนะครับซึ่งยันหยกนี้นะครับก็จะได้มาจากการผลิตซึ่งการผลิตนั้นนะครับก็จะได้มาโดยวิธีการสุ่มนะครับ ก็คือใช้ดวงล้วนๆเลยนะครับและในส่วนด้านเมนูทางขวามือนะครับก็จะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนแรกนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกว่านะครับเลเวลของผนึกของเรานะครับอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับและ status ของยันหยกของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับและการสุ่มสถานะล้างหลอมต่างๆของเรามีอะไรบ้างเช่นกันนะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของตราประทับที่เรามีนะครับค่า status ต่างๆที่แสดงในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการรวม status ของยันหยกทั้งหกชิ้นเลยนะครับและที่น่าสนใจนะครับจะมีคะแนนรวมของการล้างหลอมด้วยนะครับว่าคะแนนรวมทั้งหมดนะครับเราได้เท่าไหร่นะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัพเลเวลนะครับในส่วนของการอัพเลเวลนี้นะครับต้องขอบอกว่านะครับเราจะสามารถอัพเลเวลได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งในตัวอย่างของผมนี้นะครับตอนนี้ผมเลเวลเก้านะครับถ้าผมอัพเลเวลนะครับก็จะไปที่เลเวลสิบนะครับก็จะเห็นว่านะครับในการที่เราอัพเลเวลแต่ละครั้งนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มของยันหยกนั้นนะครับแต่ละสีนั้นก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเราก็จะมาพูดกันในส่วนต่อไปนะครับถ้าถามว่านะครับการอัพเลเวลตราประทับนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับเราก็จะสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นขีดจำกัดเลเวลตัวเอกนะครับใช่ครับการที่เราจะสามารถอัพเลเวลตราประทับได้นั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลตัวเอกของเรานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะระบุว่านะครับตราประทับที่เลเวลยี่สิบห้านั้นนะครับตัวเอกของเราต้องเลเวลสองร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับและในตราประทับที่เลเวลยี่สิบหกนะครับตัวเอกจะต้องเลเวลสองร้อยสี่สิบห้านะครับซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นไปทีละห้าเลเวลไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังมาเล่นตอนนี้นะครับจะต้องมีเลเวลตัวเอกที่หนึ่งร้อยยี่สิบก่อนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกให้เล่นในส่วนนี้ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับที่เราทำกันทุกวันนะครับซึ่งก็เป็นการทำภารกิจในการผลิตของนะครับแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็ผ่านแล้วนะครับ ถ้าเรากลับมาดูนะครับในตรงที่เลเวลกันต่อนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เลเวลในปัจจุบันนะครับยังไม่ถึงสองร้อยสี่สิบนะครับเลเวลตราประทับของเรานะครับก็จะตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบสี่นะครับซึ่งหากเราต้องการอัพให้ถึงขั้นที่ยี่สิบห้านั้นนะครับก็ต้องเลเวลที่สองร้อยสี่สิบนะครับและเรามาดูขั้นสูงสุดเลยนะครับสามารถเลื่อนขั้นนะครับตราประทับได้จนถึงเลเวลสามสิบเจ็ดเลยนะครับซึ่งตัวเอกของเรานั้นนะครับต้องอยู่ที่เลเวลสามร้อยทีเดียวเลยนะครับซึ่งก็ต้องขอบอกว่าน่าจะใช้เวลานานมากนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็ให้เราเข้ามากดอัพเลเวลในทุกๆวันเลยนะครับซึ่งตราประทับของเรานะครับจะได้โหดๆนะครับเมื่อเรามีของที่โหดแล้วนะครับพลังรบของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากด้วยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะมาดูกันในส่วนของความสามารถในการผลิตกันบ้างนะครับในตัวอย่างที่เกมให้มานะครับเมื่อเริ่มต้นนะครับตราประทับเลเวลหนึ่งนั้นนะครับก็จะระบุเปอร์เซ็นต์นะครับในการสุ่มไว้นะครับเช่นนะครับสีทองนั้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสีรุ้งก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงรุ้งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและฟ้ารุ้งก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อเราทำการอัพเลเวลตราประทับไปเรื่อยๆเลยนะครับค่าเปอร์เซ็นต์นะครับในการสุ่มก็จะเปลี่ยนไปนะครับสีทองนั้นนะครับโอกาสที่จะออกก็จะน้อยลงไปนะครับสีรุ้งและสีแดงรุ้งหรือสีฟ้ารุ้งนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามเลเวลนะครับ จนถึงในขั้นสุดท้ายเลยนะครับตราประทับนะครับเลเวลที่สามสิบเจ็ดนะครับสีทองนั้นนะครับก็จะเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสีรุ้งเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แดงรุ้งเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและฟ้ารุ้งนั้นก็จะได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรานะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ของดีๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีในการผลิตกันดูบ้างนะครับตอนนี้นะครับการผลิตของผมนะครับก็อยู่ที่เลเวลสิบแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของฟ้ารุ้งนั้นเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าร้อยทั้งร้อยนะครับคนส่วนใหญ่ก็หวังที่จะสุ่มแล้วได้ฟ้ารุ้งกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะสุ่มได้ไม่ได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะทำการสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกว่านะครับการสุ่มนั้นนะครับถ้าจะให้ดีเราก็ไม่ต้องสุ่มบ่อยนักก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเปลืองวัตถุดิบนะครับในการที่เรานำมาสุ่มเป็นอย่างมากนะครับเพราะแค่เลเวลสิบในตอนนี้นะครับสุ่มหนึ่งครั้งก็ใช้ไปแล้วสามสิบอันแล้วนะครับถ้าเราสุ่มสิบครั้งก็กินไปแล้วสามร้อยอันนะครับแต่ถ้าใครนะครับมีวัตถุดิบในการสุ่มไม่เยอะนะครับก็แนะนำให้นานๆครั้งในการสุ่มก็ดีนะครับ อย่างของผมนะครับผมก็จะทำการสุ่มห่างกันสักห้าเลเวลนะครับกำลังดีนะครับในครั้งนี้นะครับก็จะทำการสุ่มที่เลเวลสิบก็แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่านะครับฟ้ารุ้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะสุ่มได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเราก็เอาแดงรุ้งกันไปก่อนละกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบตรงนี้ให้ดูกันก่อนนะครับตรงที่ยันต์หยกนะครับเลเวลเยอะนั้นนะครับค่า status พื้นฐานที่เราได้รับนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับอันที่เลเวลน้อยกว่านะครับและในส่วน status ด้านล่างนั้นนะครับเราจะสามารถล้างหลอมได้นะครับจากยันต์อันหนึ่งนะครับไปยังอีกอันหนึ่งนะครับเราก็ควรเลือก status ที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆไว้ก่อนนะครับ ในส่วนเปอร์เซ็นต์ของแดงรุ้งนั้นนะครับจะเห็นว่าด้านหลังนะครับจะเต็มที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะหาอันที่ใกล้ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับมาใส่ในยันของเรานะครับแค่นั้นเองนะครับคะแนนที่เราได้นะครับก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับเรามีคะแนนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เค นะครับเราก็ลองย้ายอันที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับมาใส่ดูนะครับว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับก็เปลี่ยนเอาอันที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับคะแนนเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบจุดแปด เค เลยนะครับ แต่บางทีนะครับจะมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับอย่างเช่นนะครับ status อันนี้นะครับเลี่ยง critical นะครับบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือได้เต็ม แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะลองย้ายอันนี้นะครับไปแทนอันที่น้อยๆดูนะครับว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ เราก็ทำการย้ายนะครับ เอช พี บวก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับคะแนนนั้นลดลงนะครับดังนั้นนะครับบางทีค่า status ที่ได้เปอร์เซ็นต์เต็มนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะได้คะแนนเยอะเสมอไปนะครับแต่เรานะครับต้องดูค่า status นั้นๆด้วยนะครับว่าเป็นอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอันที่ได้เยอะนั้นนะครับจะเป็น status หลักๆนะครับอย่างเช่น เอช พี นะครับพลังโจมตีหรือว่าพลังป้องกันนั่นเองนะครับ ในส่วนอันไหนที่เราไม่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็ทำการแยกเอาหยกคืนได้เลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนะครับคลังของเราจะเต็มนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการสุ่มยันหยกต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะครบทั้งหกอันนะครับ บางทีนะครับดวงมันมามันก็ได้นะครับ จะเห็นว่านะครับในส่วนของยันฟ้าลุงนั้นนะครับค่า status นะครับจะเต็มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะดีกว่าแดงลุงอยู่แล้วนะครับ ถ้าอย่างกลศึกยันหยกอันนี้นะครับเดิมผมใส่ฟ้าลุงเลเวลสี่อยู่นะครับแต่ครั้งนี้นะครับเราสุ่มได้แดงรุ้งนะครับเลเวลสิบก็จะเห็นว่าค่า status พื้นฐานนั้นนะครับต่างกันลิบลับมากนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเราก็เอาอันที่ได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมก็จะใช้แดงรุ้งเลเวลสิบแทนนะครับ แล้วเรานะครับก็ค่อยย้ายค่า status นะครับล้างหลอมที่เป็นฟ้ารุ้งมาใส่เอานะครับ ในอันสุดท้ายนี้นะครับดวงก็มาซะงั้นนะครับของสุ่มเกือบจะหมดเลยนะครับ ก็ได้ครบทั้งหมดทุกอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นเลเวลสิบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไว้เลเวลสิบห้านะครับเราค่อยมาสุ่มกันใหม่นะครับ สำหรับนะครับวัตถุดิบในการสุ่มนั้นนะครับก็คือลายเส้นหยกนะครับอันสีเขียวนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาได้จากหนึ่งนะครับ การหลอมวัสดุหลอมนะครับ ก็จะใช้เศษแม่ทัพนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับในการหลอมนะครับ ก็สามารถแปลงนะครับออกมาเป็นลายเส้นหยกนะครับ หรือสองนะครับ หาซื้อได้จากร้านค้าสุดยอดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะสามารถซื้อสูงสุดนะครับได้วันละ แปดสิบ อันนะครับ ก็สำหรับข้อมูลตราประทับนั้นนะครับที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือนะครับหากเพื่อนๆมีข้อแนะนำนะครับก็สามารถแบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับได้รับทราบเพิ่มเติมกันได้นะครับโดยการคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับในใต้คลิปนะครับ เราก็จะใช้สื่อนี้นะครับเป็นช่องทางนะครับในการแบ่งปันความรู้นะครับให้แก่เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้กันอยู่ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะครับก็สามารถเล่นร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ได้โปรดนะครับทำการกดไลค์กดแชร์นะครับหากใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ทำการกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับที่จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ